สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมา พบกับ ช่อง OOD เซียนพระบ้านนอกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ จะพามาชมพระเนื้อดิน ของสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็มานอกสถานที่นะครับ อันนี้ก็ พระเนื้อดินนะครับ ก็ หลวงพ่อโหน่งนะครับ วัดอัมพวันนะครับ ไปพิมพ์ซุ้มกอยืดนะครับ หลวงพ่อโหน่งเขา ท่านมีพระไล่พิมพ์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝีมือชาวบ้านนะครับ แกะ เพราะฉะนั้นก็สวยมั้งไม่สวยมั้งนะครับ แบบ บ้านๆเขาทำกันนะครับ หลวงพ่อโหน่งท่านก็ เก่งนะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะเป็นพระเนื้อดินเผานะครับ <coughs> ท่านจะใช้เพื่อกระสิ้นไฟเพ่งลงไปนะครับ เวลาเผาพระนะครับ ก็ พระองค์นี้อาจจะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็มาร่วมศึกษากันนะครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดินดูง่ายนะครับ เนื้อของท่านจะแกร่งนะครับ สร้างซ่องซี่ฟ้านะครับ อาจจะไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรนะครับ อาจจะอาศัยการซูมนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ เราก็จะเห็น รอยย่น เป็นธรรมชาตินะครับ ความแห้งความแกร่งของเนื้อนะครับ อาจจะเป็นดินเผานะครับ ข้างล่างก็จะใช้แบบเพื่อ เอ่อ สมมุตินะครับ แบบเอาไม้ ไม้ลวกไม้ไผ่นะครับ มาปาดมาตัดพิมพ์นะครับ ข้างๆก็จะเป็นรอยตัดนะครับ เนี่ยครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ พออยู่ในพลาสติกนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดยังไงเห็นนะครับเนี่ย ก็จะเป็นรอยตัดนะครับ เป็นการปั๊มแล้วก็ตัดลงนะครับ ไม่ใช่ตัดเป็นการตัดลงนะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตัดมาอย่างนี้นะครับ เป็นการตัดลงนะครับแต่บางองค์ก็มีรอยปาดดึง ตัดปุ๊บแล้วก็ดึงปึ๊ดลงมาอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นไปได้นะครับ ความหน้าความบางไม่เกี่ยวนะครับเป็นพระเนื้อดินพระชาวบ้านกดนะครับ <coughs> เป็นพระที่เก่งนะครับเพราะชาวบ้านเขาห่วงแหนมานะครับหลวงพ่อโหน่ง ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดว่างก็ มาที่วัดได้นะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้าไปกราบไอ้ รูปเมื่อนเขานะครับ มีหุ่นสีผึ้งมี ปางหลวงพ่อโหน่งบรรทมบนแท่นนาคนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นนะครับ วัดอัมพวันนะครับส่วนตัวผมก็ไปเรื่อยนะครับไปกราบท่านเรื่อยนะครับ ให้ความสงบดีนะครับ มีพระธาตุนะครับ ก็ลองไปนะครับ เพื่อนๆลองไปขอพรหลวงพ่อท่านดูนะครับ <coughs> ส่วนพระนั้นมีไล่พิมพ์นะครับซุ้มกอนี่ก็ เป็นหนึ่งหนึ่งในพิมพ์หลักของท่านนะครับ มีนาคายมีซุ้มกอมีงบน้ำอ้อย มีคุณแพทย์นาคาย โอ้มีเยอะนะครับไล่พิมพ์ครับแต่นอกพิมพ์อีกมากมายนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองศึกษา ร่วมกันนะครับ เนี่ยครับพระจะแห้งนะครับ รอยย่นรอยอะไรนั้นเป็นธรรมชาตินะครับเป็นพระแกร่ง พิมพ์เยอะส่วนใหญ่จะ กดไม่ค่อยติดหน้าตานะครับเพราะว่า เอ่อจะตื้นๆนะครับเป็นพระพิมพ์ที่ตื้นๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นพระที่ น่าเก็บอีกหนึ่งองค์ของสุพรรณนะครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มหายากเลยนะครับ คนเขาเก็บกันเยอะนะครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ